ก็ เสร็จเรียบร้อยละลายนะครับละลายเป็นอย่างดีนะครับ ดูนะครับ สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่นาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าลงมาเกี่ยวข้าว แล้วก็จะมาทำ คอนเทนต์ส่งนะครับ ส่งคุณ ลุงที่อยู่มหาสารคามด้วยนะครับ มา test ตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ผมทดสอบนะครับผมมีเครื่องมือเครื่องหนึ่งที่ เกี่ยวกับความร้อนนะครับก็คือเครื่องทำความร้อน ด้วยระบบแบตเตอรี่หรือว่าระบบไฟ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แผงที่เห็นนี่ก็คือแผงอะมอฟัสนะครับเพื่อนๆก็เห็นว่าผมรีวิวตลอดนะครับแผงอะมอฟัส 145 วัตต์นะครับ2แผง ตอนนี้ผมขนานกันนะครับแล้วผมก็ต่อสายออกมา สายเป็นบวกลบนะครับเข้ามาเข้ากับตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับตอนนี้คอนเวอร์เตอร์ของผม ก็ เนี่ยนะครับอันนี้ตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับ ในคอนเวอร์เตอร์ของผมนะครับในคอนเวอร์เตอร์ของผมก็ ต่อสายบวกลบ PV บวก PV ลบเข้านะครับ แล้วทีนี้สายตัวนี้ สายตัวนี้ก็คือ สายที่ใช้ทำความร้อนนะครับ เกี่ยวกับเครื่องทำความร้อนตัวนี้นะครับ ผมสั่งมาจาก Lazada ประมาณ ดู นะครับ ร้อนไหมครับ ดูน้ำดูควันนะครับ สายนี้ผมสั่งมาน่าจะ 7-80 บาทนะครับ7หรือ80 บาทนะครับ ก็ว่าจะเอาลองมาทำน้ำร้อนแล้วชงกาแฟดูนะครับ กาแฟก็เนี่ย ชิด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  ปกติก็ไม่ค่อยกินนะครับอันนี้คือมาทำคอนเทนต์ก็ ทดสอบให้ดูนะครับ ทีนี้ผมก็จะดูว่าตัวคอนเวอร์เตอร์ของผมนะครับมันจะทำเกี่ยวกับระบบน้ำร้อนตรงนี้ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับว่ามันร้อนไหมนะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ ฮ้อน เดี๋ยวผมเอา มันร้อนมากนะครับ ชงกาแฟได้แล้วครับตอนนี้ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ แสดงว่า ระบบทำน้ำร้อนตัวนี้ดีนะครับ ก็คือใช้ไฟ 12 โวลต์น้ำก็ร้อนเลยนะครับ ทีนี้ผมจะลองชงกาแฟดูนะครับ ว่ามันจะละลายไหมนะครับ ว่าปกติถ้าน้ำไม่ร้อนมันจะไม่ละลายนะครับ นะครับ กาแฟ เผื่อมีสปอนเซอร์นะครับ
จะจริงหรือเท็จ ดี เธอฉลาดรอบคอบดีที่ไม่เชื่ออะไรใครง่ายๆ เขาเรียกว่าคนสอนง่าย เธอจำไว้นะ อีกหน่อยถ้าเธอไปเป็นครูบาอาจารย์เขา เธอจะต้องเรียนรู้เสียก่อนว่าลูกศิษย์คนไหนสอนง่าย คนไหนสอนยาก วิธีทดสอบไม่ยากเลย เธออยากรู้ไหมล่ะ ไม่อยากขอรับ เพราะกระผมไม่คิดจะไปเป็นครูบาอาจารย์กับเด็กกากๆ พระเดชพระคุณพูดเหมือนหลวงพ่อเลยขอรับ ท่านหมายถึงหลวงพ่อเดิม ก็แน่ละสิ ฉันเป็นลูกศิษย์ท่านนี่นา และฉันก็เคยถูกท่านตำหนิอย่างนี้มาก่อนด้วย เอาล่ะ ฉันจะบอกเธอถึงวิธีดูว่าลูกศิษย์คนไหนสอนง่าย คนไหนสอนยาก โดยให้
นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยละลายนะครับละลายเป็นอย่างดีนะครับสำหรับกาแฟแก้วนี้
เจ้าคุณมหาจึงย้อนถามอย่างนึกสนุกว่า อ้าว ก็ไหนเมื่อกี้เธอบอกไม่อยาก
สำหรับตัวทำความร้อนตัวนี้ผมก็ซื้อมาเพื่อทำคอนเทนต์นะครับ 12 โวลต์นะครับ เนี่ย เอามาทำคอนเทนต์ประมาณ7หรือ80 บาทนะครับจำไม่ได้นะครับ
ผมอยากเป็นคนฉลาดขอรับ
ก็เราก็ถ้าเราอยากใช้แบตนะครับ ถ้าเราอยากใช้แบต เราก็เอาสายบวกลบไปคีบกับแบตได้เลย ไม่เกิน 2 นาทีมันก็จะร้อนนะครับ น้ำก็จะร้อน
เอาล่ะ ขืนพูดมากประเดี๋ยวฉันก็ลืมกันพอดี ฉันกำลังจะบอกเธอว่า วิธีดู
โอเคนะครับ
คนไหนสอนยาก
ไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับใครที่สนใจคอนเวอร์เตอร์นะครับ ก็สามารถ add ไลน์หรือว่าสั่งโทรคุยก่อนได้นะครับสำหรับใครที่สนใจแผงนะครับ ก็ add ไลน์แล้วก็ โทรมาคุยได้นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ สำหรับช่องสองเด็กน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ